เช้าวันใหม่นะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ออร์แลนโดก็ mission เมื่อวานเราก็ถือว่าไม่ complete นะครับ เราขับต่อกันไปที่ Miami ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าฝนตกหนักมากครับ ขับยากทำเวลาได้ยากมากๆนะครับทำให้เรามาพักกันที่ออร์แลนโดคืนหนึ่งแล้วก็นอนกันแบบโรงแรมชิลๆแบบนี้นั่นแหละครับ คืนแบบแค่ 70-80 เหรียญเท่านั้นเอง mission ของเราก็คือต้องไป Miami ให้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะไปกินข้าวกับ FC พี่จิโร่ก่อน พี่เขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่ออร์แลนโดนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพอเรากินอาหารเสร็จเราถึงจะมุ่งหน้าไป Miami เพื่อที่จะไปนอน Miami คืนหนึ่งนะครับ คือ Miami เรามีทริปที่เที่ยวสั้นมากคืออเมริกา คือต้องบอกว่าการ road trip นี่มันไกลมากๆครับ แต่ละที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ การวางแผนก็เลยจะลำบากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอไปดูบรรยากาศชิลๆที่ Miami ก่อนที่เดี๋ยวเราจะกลับมากันแถวนี้เพื่อจะมาดูการแข่งขัน NHRA นะครับ คือก็หลักๆทริปนี้เราสบายๆอยู่แล้วอะเบาๆ ไม่ได้อะไรมากครับ หลักๆ เราจะมาแค่ TX2K กับ NHRA เท่านั้นเองที่เหลือเผื่อว่าเป็นโบนัส Plan is no plan ของเราเริ่มอีกแล้ว
แต่มันก็ไม่ลำบากมากนะ การที่แบบไปหาโรงแรมแบบสดๆ เอาณตรงนั้นนะ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรพี่เราคิดไปเองผมว่าเราก็นอนได้
ใช่นอนได้
นี่ดูดิ หลับไม่รู้เรื่อง <laughs> ตื่นมา
อืม
นี่ก็มีนักเดินทางอยู่
ใช่ใช่ใช่
เช็คเอาท์ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เจอพี่ที่เขานึกว่าเป็นรูปปั้นน่ะอยู่หน้าตรงล็อบบี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็เห็นแกอยู่ก็ยังคุยกับพี่จิโร่เลยว่าสุดท้ายแล้วพี่คนนั้นเขาคือใคร พี่จิโร่บอกว่าเป็น security คงไม่น่าใช่ครับ ตอนนี้ใส่เสื้อกล้ามแล้วก็ดกเบียร์อยู่ข้างหน้าเออเราจริงๆที่เราหลอนคือหลอนพี่เขานี่แหละ แล้วก็แบบบริเวณข้างนอกอ่ะเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยที่แบบว่า นิดนึงอ่ะเขาก็เดินเข้ามาเล่นในโซนโรงแรมเยอะไปหน่อย แต่ว่าก็นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะเห็นหลายคันแล้วแบบแบกกระเป๋าใบใหญ่ๆอะไรเงี้ยคงเป็นคนแบบว่าต่างเมืองแล้วก็มาพักชั่วคราวแบบเรา
แหมแต่แบงค์มันพูดเสียงใสไงเช้านี้เพราะว่านอนตื่นมาแล้วไม่มีอะไรไง
อืมใช่
แต่เมื่อคืนระแวงไงเมื่อคืนแบบ
ผมเมื่อคืนแอบระแวงกันนิดๆแล้วห้องนอนเป็นกระจกอะ ตีเปาะเดียวก็ถึงตัวพี่จิโร่แล้ว
ถึงว่าแม่งจองเตียงด้านในกันหมดเลย
<laughs> เราเห็นแล้วว่าเป็นกระจกเราอยู่ข้างในดีกว่า
ถ้ามีซอมบี้ก็โดนก่อนเลย วิธีเขาเรียกอะไรเอาตัวรอดจากแบบคนผู้ไม่หวังดีต่างเมืองอ่ะไอ้พวกแบบที่จะเข้ามาขอเงินทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ถ้าเรามาเป็นกลุ่มเยอะๆเราต้องเดินให้ทะมัดทะแมง
อ๋อ
อันนี้เราคิดเองนะ เดินทะมัดทะแมงทำตัวคล่องๆมันจะไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งกับเรา
แล้วก็จะแบบคนละแบบกับทาง เท็กซัสออสตินเลยนะ
อืม เท็กซัสเป็นกิ่งเดียวไง
แล้วเท็กซัสก็บางทีก็ใช้เป็นเหมือนสลิงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยคอมบุ ซูชิราเมงใช่แหละ ได้มากินร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็น FC พี่จิโร่เบาๆก่อนที่จะเดินทางไป Miami แต่ตั้งแต่ขับมาเนี่ยที่นี่ JDM เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ นี่ฝั่งตรงข้ามก็มีแบบ DB อ่ะ เตี้ยๆเลยอยู่ตรงนู้น เบื้องหลังพี่จิโร่นะ เวลาที่ เนี่ยเขาจะตั้งตรงนี้แล้วเขาจะเดินเข้าร้าน แล้วก็จะมีคนเอากล้องเข้าไป
ไปเดินพร้อม
น่ากินมาก โอ้ ราเมง มีแคบหมูด้วย สมใจ เรียบร้อย อิ่มแล้ว ใครอยู่ออร์แลนโด มาเที่ยวออร์แลนโดแวะร้านนี้นะครับ
หาโรงแรมอยู่ เอาแบบอยู่แบบราชาหรือยาจก
<laughs> แบบเมื่อคืนก็ได้ผมไม่ติด
ลา
<laughs> มันอยู่ฟลอริดาเหมือนกันมันเหมือนใกล้นะ จากออร์แลนโดไปก็เกือบ5 ชั่วโมงนะมั้ง4 ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะเนี่ย
อืมฮึ
เออทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะพี่
อืมตะแบงค์ใช่ไหม ตะแบงค์นี่หาข้อดีไม่ค่อยได้ยกข้อดีขึ้นมาไม่ค่อยได้จริง
ทำไมไม่พาแฟนไปพี่
ๆอืม แกนั่นแหละ ทำไมไม่พานุ่นไปเห็นไหมเขามาบ่นแล้วเดี๋ยวพี่จะแบบให้นุ่นแบบระบายออกช่องพี่
<laughs> ผมเหรอ <laughs> สงสัยดูแล้วไปดูNHR สักวันหนึ่งแล้วก็ที่เหลือให้ไปดิสนีย์พี่จิโร่เลย
Turn right onto North Seminole Avenue, then turn left onto Florida 426 East.
เดินทางไป Miami นะครับ ไปถึงก็น่าจะเย็นๆ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นชิลๆครับ ก็ quest วันนี้เราก็แค่ไปให้ถึง Miami ก่อนแสงหมดแล้วกัน ฝนตกอีกแล้ว จะไปทะเลแล้วเนี่ย
เออ ไปดูฝนที่ทะเล
<laughs>
มันจะพิศวงกว่า
มันจะไม่สวยเลย
ในเมือง
โอ้เซ็งเลย ใจรักมากเลยอะขี่มอไซค์แบบลุยอย่างเงี้ย
อยู่ข้างรถบรรทุก
เข้าเขต Miami แล้วสุดยอดเลยรถติดอะดู <laughs> เจอพี่จิโร่เลย รถติดโคตรอะ ทางนั้นที่วันนี้ก็เป็นวันธรรมดา แต่เขาว่าเดี๋ยวมันจะปิด spring break ปิดเทอมอะเนาะ น่าจะวันนี้วันสุดท้าย คนก็อาจจะเตรียมตัวที่จะแบบว่ามาเที่ยว Miami กันอะไรเงี้ย แต่จากดูป้ายทะเบียนก็อาจจะคนในฟลอริดาเองเนี่ยแหละมาเที่ยว Miami เอ๋โรงแรมอยู่ใกล้สนามบิน
Your destination is on the left.
นี่ถึงแล้ว ดูแล้วไม่ต้องบอก
Miami แล้ว ถึงที่พัก Holiday Inn
น่าจะไปหาเรียกว่าแหล่งกลางคืน Miami ด้วยเวลาอันน้อยนิด ก็มีตึกเหมือนกันเฮ้
เอาเฮ้ย <laughs> มีเนี่ย
<laughs> เอาเราก็คิดภาพว่าเมืองทะเลมันไม่น่ามีตึกไง
โหตึกยังเยอะที่เนี่ย
เออแล้ว
ตึกเยอะจะตายแต่แบงค์ไม่เคยดูหนังเหรอ
อ๋อเออใช่เนอะ
เออ bad boy ไง bad boy bad boy
แต่รู้สึกว่าค่าครองชีพก็น่าจะเอาเรื่องกันนะพี่มันไม่มี freeway เลยอ่ะมันเป็น tollway หมดเลยอ่ะ
freeway น่าจะมีแต่ส่วนใหญ่แล้ว คือ tollway มันเยอะมากอะ tollway เยอะจริงๆอะไรขึ้นอะไรก็เสียตังค์นี่ลงจอดรถที่โรงแรมยังเสียเงินเลยนะ
15 เหรียญป่ะพี่
ใช่15เหรียญนะคุณพระเราเป็นลูกค้าเขามันยังเก็บ15เหรียญ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย ตื่นเช้ากันมาดูวิวกันอีกรอบหนึ่งวันนี้มืดไปหน่อย
เหมือนเบเวอรี่ฮิลล์แต่มีทะเล
อ๋อ feel ที่นี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ถึงจะเห็นความสวยงามของทะเลที่นี่
จริงถ้าพรุ่งนี้ถ้าออกมาเช้าๆหน่อยรถไม่น่าเยอะก็คงได้เสพแบบ
บรรยากาศ
feel บรรยากาศที่มันโอเคหน่อย ตั้งอยู่หน้าโรงพักเลยนี่ ปืนยิงเครื่องบินเอาวิ อ๋อนึกว่าแก๊งมอไซค์ตำรวจตำรวจ
ตำรวจ แม้กระซ้าย
แล้วไงต่อ
แล้วร้านจะอยู่ทางขวา จอดไหนอะ
Your destination is on the right.
โอ้ยหมดสิทธิ์
เออ จอดไหนอะ เย่ในที่
มา ได้ที่จอดแล้ว
<laughs> ไม่กระเด็นนะ
จะเป็นเรียกสักล้านเหรียญ
น้ำแก้วใหญ่มากอ่ะ
แวะ
เมนูภาษาไทย
search ร้านอาหารไทยไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ในแถว Miami เมนูเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ
เยี่ยมเลย
ข้าวผัดทุกมื้อจริงถ้ามาอาหารไทยแล้วพี่จะกินแต่ข้าวผัดด้วยนะ
ชอบข้าวผัดปู
อ๋อ
ผัดกะเพราแต่ว่ากะเพรามีที่ร้านแล้วไงก็เลยไม่ได้กินที่อื่นละไปที่อื่นก็จะต้องกินข้าวผัดปู
อ๋อ ก็มี slingshot ให้เช่าดูดิ ที่ตามในหนังเลยอะ ไปข้าม เมืองคึกคืนมากเลยอะแล้วก็เจ๊แกเพิ่งโดนตำรวจเล่นไปคือฝั่งซ้ายมือเราเป็นทะเลใช่ไหมส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นแบบว่าคนเขามาปาร์ตี้กันคนแบบเยอะมหาศาลมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น location ที่ในหนังเรื่อง Bad Boy ที่ตอนนั้นพระเอกโดนยิงก็คือเส้นนี้เลยนะครับ
ตื่นตาตื่นใจ
เนี่ยเห็นไหมแสงเต็มตัวเลย <laughs>
แสงเต็มตัวเลย
ไม่ใช่แสงจากร้าน <laughs> แสงจากหมอตำรวจกีตกใจปะ
ใจดิ ไม่กล้ายืนเลย
กำลังจะถ่ายรูปอยู่ดีเขา กดออดไม่ใช่กดออดดิกดหวอมีรถเจ๋งๆขับวนตลอดเวลานี่เรายังไม่ได้ไปไหนเลยคนโดนจับไปแล้วสองตำรวจโคตรเยอะเลยอะโซนเนี้ยแต่ส่วนใหญ่คนน่าจะมา feel show off เนี่ย เห็นนะ คึกคืนจัดเลยอะแล้วคนเยอะมากขับตรงนู้นนี่คนมหาศาลเลยเรายังไม่ได้เดินไปเลยนะครับ ผับคนโคตรเยอะดูดิ
โอ้โหดูแต่งตัวกัน
เป็นไงแต่งตัวเป็นไงบ้าง
ไม่อ่ะ ไม่กล้าแต่งอ่ะ
<laughs> ผิดกับที่คิดไว้นะเนี่ย
แล้วที่คิดว่าคืออะไร
แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยเงียบๆแบบเออชิวๆอาจจะมีแสงเสียงบ้าง แต่ไม่ได้ขนาดเนี้ย นี่หนักเลยอ่ะ
คือดูในหนังมาใช่ไหม
เออในหนังมันไม่ได้ขนาดนี้อ่ะ
ในหนังมันจะโล่งๆคนก็มีแต่แบบไม่ได้ขนาดนี้
เออ เออ
อันนี้ของจริง
ผู้หญิงขับเลย โอ้ เป็นไง รถตำรวจเยอะมากโซนเนี้ย คืออย่างเมืองไทยเส้นตรงพัทยาเราก็ไม่ได้มีตำรวจมาจอดอย่างนี้นะ อันนี้คือเขาจอดตลอดทางเลยนะครับ แบบ เว้นเป็นจุดๆเลยอะคือใครขับ ทับเส้นตรงจักรยานอ่ะเขาจับเลยอ่ะ แล้วก็คงกันแบบอันตรายด้วยแหละ เพราะว่าคนเยอะเกิน เออรู้สึกปลอดภัย คือถ้าไม่มีตำรวจเนี่ยอาจจะน่ากลัวนะตรงเนี้ย เหมือนหมดพายุแล้วอะ
ดูท่าดิ อันนี้ไม่ได้รักนวลสงวนตัวนะ <laughs> คือแดดมันร้อน โอ้ย
นี่มีฟิล์มไหมพี่คันนี้
มี แต่ข้างหน้ามันติดก็ได้หนาเท่านี้ตามกฎหมาย
เต็มวันนี้จัดเต็ม
แดดนะช่วงเย็น
ร้อนไหม
ร้อนมาก Heattech นี่คือถอดทิ้งแล้วอะ
นี้เราไม่ได้มีโปรแกรมอะไรมากครับ ตามพี่จีโร่คือเขามาตามรอยหนังเรื่อง The Fast and the Furious นะครับ ก็น่าจะเป็นภาค 2 ที่ถ่ายทำที่ Miami อันนี้น่าจะเป็นบ้านของตัวร้าย แล้วก็พวกพระเอกหรือพวกแบบว่ารถซิ่งตัวร้ายสมัยก่อนอ่ะก็จะมาจอดกันโซนๆนี้ ผมพยายามนึกอยู่นะ พยายามนึกตามแกเพราะว่ามันหลายปีแล้วอ่ะ เราก็จำไม่ค่อยจะได้นะครับ อ๋อ ฉากนี้
เออฉากนี้แหละ โอ้โหตาแบงค์นี่เขาจอดกันตรงที่เราจอดรถกันอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยแก๊งผู้ร้ายเนี่ยเราจอดอยู่ตรงแก๊งผู้ร้ายนี่ไง
เออ อ๋อเออว่ะอ๋อ
นี่ไงมาแล้ว เนี่ยมองหน้ากันเนี่ยจอดฝั่งตรงข้าม
เออ
เนี่ยตรงที่เราจอดเลยเนี่ยแก๊งผู้ร้าย
เออว่ะ เออใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ สุดยอดเลยใน detail แม่นจริงๆนะ
แน่นอนพี่สายหนังเว้ยตาแบงค์ พี่สายหนัง
ที่เราจอดจะเป็นตัวร้ายจอดเสียบเข้าไป แล้วพระเอกไปจอดฝั่งนู้น แต่ทำไมในหนังมันดูดีๆนะสงสัยน่าจะมุมกล้องแหละ
อยู่ที่เลนส์กับกล้องไง
แต่กลับชอบหลังนู้นอะดูดิ ติดริมทะเลเลย ชิลจัด ตามรอยละครเหมือนเดิม
หนัง
อ๋อหนัง <laughs> เป็นฉากที่ถ้าจำไม่ผิดเฟอร์รารี่จอดแล้วที่แบบว่าไอ้อะไรนะโรมันใช่ไหม
ใช่
ต่อยกระจก ตรงนี้มันเป็น ท่าเรือที่เก็บเรือดีกว่า น่าจะที่เก็บเรือของคนมีตังค์แล้วก็มาขับเรือเล่นอะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้จริงๆก็เป็นจุดข้างหน้าที่พิจิโร่แกมาตามรอยหนังนะครับ แต่ว่ามันเข้าไปข้างในไม่ได้ ก็เลยแบบมาเห็นมุมตรงนี้มาถ่ายรูปกันหน่อย หลักๆวันนี้เป้าหมายของเราคือเราต้องการจะถ่ายรูปกับที่ Miami นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปออร์แลนโดแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงริมหาดนะครับ จะได้แบบว่ามีรูปป้าย Miami Beach นะครับ จะได้รู้ว่าโอเค เรามาถึงแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งที่ได้พาคุณนุ่นมาเที่ยว ที่นี่ bike lane ค่อนข้างเยอะเลยมีเกือบทุกที่เลยนะครับ อย่างเมื่อคืนที่แบบว่าถ้าเลี้ยวไปตรง bike lane ปุ๊บจะโดนตำรวจเล่นทันที อันนี้ก็คือน่าจะห้ามเหมือนกันด้วยเขาจะเป็นแบบแบ่งแยกชัดเจนเลยเป็นสีเขียวๆ ส่วนใหญ่คนที่นี่น่าจะแบบพอมาพักผ่อนเนี่ยมาจอดตรง beach แล้วก็จ็อกกิ้งแล้วก็แบบว่าปั่นจักรยานออกกำลังกายกันชิวๆนะครับ แต่เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปกันชิลเกินไปหน่อย เกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้ว นี่ไททานิกปะเนี่ย พญานาคอ้าว เปล่าไม่ได้ถ่ายคุณ
อเมริกาตอนที่โควิดมันระบาดปีแรกอ่ะ
อืม
มันมีคนกินเกรียนเขียนบอกว่า โควิดอ่ะไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อ่า
เราต้องการซอมบี้
อ้าว
<laughs> เออไม่เขียนอย่างนี้เลย
เพื่อ ดู
ตื่นเต้นกว่าไง
ตื่นเต้นกว่าอ๋อ เมื่อกี้ยังเพิ่งพูดอยู่เลยว่าขอขับช้าๆดีกว่ารถติด
คือเมืองเนี้ยอยู่แล้วมันทำให้ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งคือ speed limit ช้าไม่เป็นไร แต่อย่ารถติดก็พอ คือเรากระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ speed limit 25 35ไมล์อะไรเงี้ยมันก็ยังแบบเออรถมันยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไงเรายังไปถึงเป้าหมายได้แต่อันนี้คือรถติดไง
เออ เออ พี่ไม่ได้กลับเมืองไทยนานเนี่ย
เออไม่รู้
เลยไม่ชินไง
ใช่ใช่คือฮิวสตันออสตินก็ว่าติดแล้วนะแต่นี่โคตรติดอะ
ถ้ารถไม่เยอะแบบเนี้ย แล้วมี
rolling rolling
รถ ซิ่งนะเป็นโลที่น่าถ่าย rolling จัดเลยอะดูดีวิวดีมากเลยอะ นี่ไงบอกว่า rolling นี่แบบ ที่พี่จิโร่บอกจริงอะชอบเล่นกล้องชอบ show off เนาะเอาจริงๆแล้วอะ car guy ที่เนี่ย
ใช่ใช่
คือ friendly มากเลยเขาเห็นเราถือกล้องถ่ายวิวอยู่งี้เขาเลยมาเล่นกล้องกับเรานะครับกดไปโชว์ไปหนึ่งดอก
นี่ถ้ารถไม่ติดนี่ยาวเลยนะ
<laughs> เออจริง G Class อะ AMG อะไรเนี่ยเห็นหลายคันแล้วอะ
รถหรูเยอะที่เนี่ย
เออรถหรูเยอะ ดูดิรถหรูเพียบ ถึงขนาดแบบว่า mission ต้องมาถ่ายกับป้ายอย่างเดียวครับ คือแค่ขอ มามุมที่ดูเป็น Miami ที่สุด ตรงนี้มันเหมือนแบบว่าค่าจอดรถถูกด้วย แล้วก็ได้วิวตึกข้างหลัง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตึกข้างหลัง แล้วตรงนี้ก็ห้ามว่ายน้ำเพราะว่า ดูทรงแล้วน่าจะคลื่นแรง เพราะมันเหมือนเป็นอ่าวอ่ะ อาจจะลึกก็ได้เนาะ เราก็ตามรอยนักท่องเที่ยว แค่มาหา location ที่ถ่ายรูปว่าเรามาถึง Miami แล้วนะ แค่นั้นพอ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบที่เขามาปิกนิกแล้วก็มาออกกำลังกายกันเหมือนคนที่นี่เขาชอบแบบมาจ็อกกิ้งแล้วก็ปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งกับหาดเราเมื่อคืนคือหาดเราเมื่อคืนน่ะน่าจะเป็นที่วัยรุ่นอยู่ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นแบบครอบครัวผู้ใหญ่อะไรเงี้ยจะดูแบบสะอาดดูเรียบร้อย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ผมว่าสวยนะคือเราเห็น น้ำทะเลใสๆ แล้วข้างหลังก็เป็นวิวเมืองที่ของคนมีกระตังของจริงนะครับ นอกจากรถหรูแล้วส่วนใหญ่เขาน่าจะซื้อเรือทิ้งกันเอาไว้อะจะมีท่าเรือแล้วก็ที่เก็บเรือแบบเมื่อกี้ที่เราไปจะเยอะมากเลยอะอารมณ์แบบ ซื้อเรือทิ้งเอาไว้มีคนดูแลแล้วก็ถึงเวลาว่างก็มาขับเล่นกันนะครับ ดูเลยว่าติดไว้ทำอะไรกัน ตลอดทางเลย การพวก skater การพวกเด็กสเก็ตบอร์ดด้วย ตอนนี้เรามาอยู่ตรง South Point Park นะครับ Pier บรรยากาศ chill out มากเลยอะ โห คนเยอะมากอะจะดูสีน้ำดิ
สีสวยใสมาก
เออ ใสกว่าที่เราคิดเนาะ
ใช่
แปลก
ถ้าเรามานี่เราต้องใส่บิกินี่มาเล่น
เออ
แบงค์ใส่บิกินี่
แค่มาทริปสั้นๆอ่ะ แต่รู้สึกแบบว่าผ่อนคลายเลยนะ กับบรรยากาศของ ที่ Miami Beach นะครับ ก็แนะนำ ถ้ามีโอกาสได้มาครับ ก็มานานๆผมว่าเพลินอ่ะใช้ชีวิตแบบชิลๆอะไรเงี้ย ที่นี่เขาเหมือนปกติทุกอย่างแล้วดูดิคน <laughs> บ้านเลย เป็นไงบ้างหาดที่นี่
สวย
แล้วเป็นไงคนบนหาด ให้ไปดูช่องพี่จิโร่นะ
ไปดูเขาพี่ฮีโร่เอาแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเรามาเพื่อนๆเราน่าจะชอบ ชอบคนบนหาดนะไม่ได้ชอบหาด
ดูกับ lifeguard เราจะมีเขียน Miami Beach จะได้รู้ว่า โอเค เรามาถึง Miami Beach แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดี เราก็ประมาณนี้ถือว่าเรียกว่า complete แล้วกันเนาะได้ถ่ายกับป้าย Miami Beach แต่จริงๆอ่ะเราอยากจะถ่ายมุมที่เราถ่ายมาก่อนหน้านี้มากกว่านะครับ คือเราชอบมุมที่เป็นทะเล สีแบบเขียวๆฟ้าๆแล้วเห็นเมืองด้วยนะครับ คนเยอะมาก แล้วก็ทุกคนมาอาบแดดมาปิกนิก แล้วก็ตำรวจเยอะด้วยนะ lifeguard เขามีเรียกว่าทุกจุดเลยนะครับตำรวจก็คอยขับ ATV ตรวจดูความปลอดภัยนะครับ
ต้องมีแน่ๆตะแบงไอ้ใจร้าย พออยู่ญี่ปุ่นแกต้องแสบแน่ๆเลย
ขอถ่ายรูปมุมนี้อีกสักหน่อยนึงจะได้รู้ว่ามา Miami แต่น้ำมันใสกว่าที่เราคิดเยอะเลยน่าเล่นมากเลยแต่ชุดเรานี่คือแบบไม่ใช่ชุดมาทะเลอะ <laughs> ทะเลสวยไหมใสไหม
สวยใสน่าเล่น น่ามาเที่ยว
อืม
ถ้ามีโอกาส ค่อยๆมาเที่ยว
อืม ใจเย็นนะพี่ ตกไปช่วยกันลำบากเลยนะ เจออะไรแมวเหรอ
แมวแมวจริงๆแมวบ้านไม่ใช่แมวน้ำด้วย
<laughs> ถือว่าโอเค รู้แล้ว Miami หน้าตาเป็นยังไง <laughs> นี่อันนี้เรายิ่งกว่าชะโงกทัวร์อีกอะ <laughs> เรานั่งขับรถกลับมาเมืองไทยอะ ร้อนนะ เขาทำได้สวยและน่าเดินเล่นมากเลยนะครับ น่าเป็นที่พักผ่อนนะ
คือถ้าไปตรงที่เดิมเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ต่างจากเมื่อคืนหรอก
<laughs> อ๋อ
แค่มีแสงแดด
คือตรงเนี้ยดูดีเพราะว่าเป็นที่อยู่ของโรงแรมด้วยป่ะพี่เหมือนแบบโรงแรมดีๆจะอยู่ตรงนี้เกือบหมดมันก็เลยต้องทำให้ดูหรูหราหน่อย
เป็นพัก เหมือนคนมาจ็อกกิ้งออกกำลังกายแล้วที่จอดรถถูกไง
อ่า
แล้วก็หลังโรงแรมคงเจ้าของมันเป็นพื้นที่ของเจ้าของเขาแล้วมั้ง
อ่า เขาคงไม่ทำให้มันแบบดูไม่ดีอะเนาะ
ไม่มีผับ ไม่มีผับไม่มีบาร์ไม่มีอะไรอย่างนั้นคือแบ่งโซนกันไปเลย
คือแต่ตรงเนี้ย เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากๆครับสวยมากเลยดูสิ
ใส่บิกินี่ใช่ไหมบิกินี่
คนไทยก็เนี่ยถามเนี่ยกล้าหรือเปล่า นี่ ไม่กล้าหรอก เดี๋ยวเราจะดิ่งกลับไปออร์แลนโดครับไปเจอพวกซูมแล้วก็ทริป Miami น่าจะประมาณนี้คือตอนแรกเราก็กะว่าจะไปถ่ายหารถถ่ายอะไรแถวๆนี้นะครับคือก็จะมีอีกสำนักหนึ่งที่เราคุยเอาไว้แต่ว่าเวลาเราไม่ทันจริงๆทริปนี้รถอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยละกันคือเราก็หลักๆเรามา2งานอีเวนต์แล้วที่เหลือเราก็ค่อยมาเป็นโบนัสไงก็ถือว่าพาเพื่อนๆเที่ยวแล้วกันเราอาจจะไม่ใช่ช่องท่องเที่ยวจ๋านะแต่เผื่อคนที่เล่นรถเนี่ยไม่ได้ดู ช่องท่องเที่ยวก็อาจจะอยากมาเที่ยวแบบเราบ้างก็ได้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรา ขอตัวเดินทางกลับกันก่อนหาน้ำกินก่อนไม่ไหวร้อนมากเหมือนเมืองไทยเลย